นิยายเสียงเรื่อง มีคุณไม่มีปะป๊า โดยน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ บทที่เจ็ด ว่าที่ภรรยาของคุณกัน ณัชชานนท์กลับไปถึงที่พัก เขารีบรับตัวหนูมีคุณจากคุณป้าที่รับฝากเลี้ยงทันที เขาอุ้มลูกสาวกลับห้องเช่าด้วยหัวใจที่ปวดร้าว น้ำตาที่เขาอดทนอดกลั้นเอาไว้ทั้งวัน ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องอดทนอีกต่อไปแล้ว เขากอดลูกสาวตัวน้อยแนบอก ทำไมโชคชะตาถึงได้คอยกลั่นแกล้งเขาถึงขนาดนี้ เขาทำไปทั้งหมดก็เพื่อลูกสาวเพียงคนเดียวของเขาเท่านั้น ณัชชานนท์ร้องไห้ไปด้วย นอนกอดลูกสาวไปด้วย สองคนแม่ลูกกอดกันกลมบนที่นอนเก่าๆ เด็กหญิงตัวอ้วน เธอไม่เข้าใจ ว่าทำไมแม่ของเธอถึงต้องร้องไห้ เธอทำได้แค่เอามืออ้วนป้อมของเธอไปเช็ดน้ำตาให้กับมารดา แล้วโอโอปลอบใจแม่จ๋า โอโออย่าร้อง อย่าร้อง อย่าร้อง พูดไปด้วยพลางเอามืออ้วนๆเช็ดน้ำตาให้แม่ด้วย ณัชชานนท์เริ่มได้สติ เขาจูบตรงหน้าผากขาวนวลของลูกสาว เพื่อขอพลังใจให้เขาสู้ต่อไป น้องมีคุณเป็นเด็กผู้หญิงน่ารัก ตัวอ้วนผิวขาว หน้าตาสวยหวานมาจากทางแม่ คือณัชชานนท์ แต่แววตาและสีผิวที่ขาวจัดได้มาจากทางพ่อของน้องมีคุณ สามปีที่ผ่านมา ทั้งสองแม่ลูกผ่านความยากลำบากมาด้วยกันตลอด อดทนไว้ เหลือแค่วันพรุ่งนี้อีกวันเดียว และหลังจากนั้นเขาจะไม่ไปทำงานที่โรงถ่ายละครนั้นอีก เขาไม่อยากทำให้พี่พงษ์ลำบากใจ สองคนแม่ลูกหลับไปพร้อมกัน พร้อมกับรอยน้ำตา มันเหนื่อยเหลือเกิน ขออย่าให้วันพรุ่งนี้เหนื่อยแบบนี้อีกนะ ถ้าเหนื่อยแบบนี้อีก ณัชชานนท์ก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปเอาพลังใจมาจากที่ไหน ที่จะยืนหยัดมีชีวิตอยู่ต่อไป สงสารแต่ลูกสาวเพียงคนเดียว ณัชชานนท์กอดลูกสาว พร้อมสูดดมแก้มอิ่มไปด้วย นี่คือขุมพลังอย่างเดียวที่ทำให้เขามีชีวิตอยู่ได้ เจ็ดนาฬิกา ณ โรงถ่ายละคร ณัชชานนท์มารอกันกวีที่เดิมเวลาเดิม แต่วันนี้กันกวีใช้รถตู้เป็นพาหนะในการเดินทาง พอมาถึงหน้าโรงถ่ายละคร เขากลับให้คนขับรถมาบอกณัชชานนท์ว่า วันนี้ไม่ต้องเดินทางไปโรงถ่ายละครกับเขา แต่ให้ทำการติดต่อจองโต๊ะที่ภัตตาคารหรูติดแม่น้ำเจ้าพระยาให้แทน คืนนี้เขามีดินเนอร์กับคนสำคัญ ณัชชานนท์โล่งอกที่เขาไม่ต้องเดินทางไปโรงถ่ายละครด้วย แค่สั่งจองที่นั่งสุดหรูระดับ วี วี ไอ พี ให้ก็ไม่มีปัญหา เพราะตอนที่เขาอยู่กับกันกวี เขามักจะจองสถานที่ในการนัดพบให้กับกันกวี และแขกคนสำคัญเป็นประจำอยู่แล้ว เพียงแต่วันนี้เป็นแขกคนสำคัญที่อาจจะได้เป็นว่าที่ภรรยาในอนาคต ก็แค่นั้น มันไม่เห็นจะเป็นอะไร ในเมื่อตำแหน่งภรรยาของกันกวีไม่ใช่ของเขา และมันไม่เคยเป็นของเขาเลยต่างหาก จะไปหวังอะไรที่มันไม่ใช่ที่ของตนเอง เมื่อเขาจัดการเรื่องที่ได้รับมอบหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาจึงจำเป็นต้องรายงานให้กันกวีทราบ แต่เขาไม่มีเบอร์ของกันกวี หรือช่องทางติดต่อ ดังนั้นเขาจึงส่งหมายกำหนดการ และการสั่งจองโต๊ะไปให้พี่พงษ์แทน และพงศกรได้ส่งต่อข้อมูลทุกอย่างให้กับกันกวี ทีแรกกันกวีก็หงุดหงิด ไม่พอใจที่ณัชชานนท์ไม่รายงานหมายกำหนดการทุกอย่างให้กับตนเอง ทำไมต้องส่งผ่านไปยังพงศกร แต่พอดีเขานึกขึ้นได้ว่าณัชชานนท์ไม่มีช่องทางติดต่อเลย ดังนั้นเขาจึงเอาเบอร์โทรศัพท์กับ ไอ ดี ไลน์ของณัชชานนท์จากพงศกรแทน กันกวีแอดไลน์ของณัชชานนท์ทันที พอเขาเห็นหน้าโปรไฟล์ไลน์ของณัชชานนท์เขาก็แปลกใจที่เห็นว่ารูปโปรไฟล์เป็นรูปของณัชชานนท์ที่กำลังอุ้มเด็กคนหนึ่ง แสดงว่าเลิกกับเขาปุ๊บก็แต่งงานปั๊บละสิ แต่ณัชชานนท์เป็นผู้ชาย หรือว่าเขาจะกลับใจไปแต่งงานกับผู้หญิงจนมีลูกด้วยกัน แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นทำไมยังให้ท่ากับพงศกรอีก คนอะไรร้ายกาจเสียจริงๆ หญิงก็ได้ชายก็ดี เมื่อจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ณัชชานนท์รีบกลับมาที่ห้องเช่าทันที วันนี้ขอขอเล่นกับลูกหมูให้เต็มอิ่มหน่อยเถอะ หลายอาทิตย์แล้วที่เขาปล่อยให้ลูกอยู่กับคุณป้าที่ฝากเลี้ยง เขาก็อยากมีเวลาเอาใจใส่ลูกเหมือนกับคนอื่นบ้าง แต่เนื่องจากเขาต้องพยายามหาเงินให้มากกว่านี้ เพราะปีหน้าน้องมีคุณก็ต้องเตรียมเข้าอนุบาลแล้ว เขาได้ไปสำรวจโรงเรียนอนุบาลหลายๆแห่งมา ก็พบว่าค่าใช้จ่ายสูงพอสมควร ดังนั้นช่วงนี้ต้องทนเหนื่อยหน่อย อดทนสักพักนะน้องมีคุณ หม่ามี้จะพยายามหาเงินให้ได้มากที่สุด ณัชชานนท์นอนเล่นกับน้องมีคุณตั้งแต่ช่วงบ่าย ด้วยความที่ลูกหมูตัวอ้วนหน้าฟัด ทำให้ทั้งแม่ทั้งลูกผลัดกันหอมแก้มไปมา ต่างคนต่างเหนื่อย จึงเผลอหลับไปด้วยกัน ณัชชานนท์มารู้สึกตัวอีกทีก็เกือบจะหกโมงเย็นแล้ว ในขณะที่เขากำลังพับเสื้อผ้าของน้องมีคุณใส่ตู้อยู่นั้น พลันเขาเห็นข้อความเรียกเข้าจากใครสักคนหนึ่งที่ไม่คุ้นตา เขาไม่กล้ารับ เพราะช่วงนี้มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์อาละวาด ชอบโทรหลอกลวงประชาชนอยู่เสมอ หลังจากที่สายโทรศัพท์โทรเข้ามาตัดไป แต่อีกไม่กี่นาทีถัดมา ก็ยังเป็นสายเดิมที่โทรเข้ามา เขาเลยตัดสินใจรับ เพราะคิดว่าน่าจะเป็นคนที่รู้จักถึงโทรมาหากันซ้ำๆหลายครั้ง ฮัลโหล ทำไมไม่รับสาย คุณคือใครครับ ห่างกันไม่กี่ชั่วโมง ถึงขนาดจำเสียงผัวเก่าไม่ได้ คุณกันกวี ก็ยังดีที่จำได้ว่ามีผัวเก่าที่ชื่อกันกวีอยู่ด้วย คุณโทรมาหาผมทำไมครับ ทำไมผมจะโทรหาคุณไม่ได้ นี่มันเป็นเวลาเลิกงานแล้ว ผมไม่ใช่ลูกจ้างคุณ แค่โทรมาขอบคุณที่จองโต๊ะอาหารและเลือกภัตตาคารที่มีบรรยากาศดีเลิศโรแมนติกให้ได้ถูกใจว่าที่ภรรยาของผม เดี๋ยวถ้าพงศกรกลับมา ผมจะให้เขาโอนเงินค่าจ้างให้คุณ และให้เงินพิเศษเพิ่มที่ทำงานได้ถูกใจว่าที่ภรรยาของผม ไม่ต้องครับ ผมถือว่าเป็นหน้าที่ ในเมื่อว่าที่ภรรยาในอนาคตของคุณประทับใจ ผมก็ดีใจ จนแถมยังหยิ่งด้วย น้ำเสียงกึ่งประชดประชัน คุณมีเรื่องที่จะคุยกับผม เท่านี้ใช่ไหมครับ ผมต้องการพักผ่อน มามิจ๋า นี่นี่มามิ ดูนี่ เสียงเด็กหญิงมีคุณโชว์ของเล่นชิ้นใหม่ให้มามิดู โดยไม่รู้ว่าเสียงของเธอดังไปถึงคนที่อยู่ปลายสาย มามิเหรอ หมายความว่ายังไง กันกวีถาม เอาล่ะ พอแค่นี้นะครับ แล้วคุณกันก็ไม่ต้องโทรมาอีก เราไม่มีเรื่องต้องคุยกัน อีกอย่างเราไม่มีความเกี่ยวข้องกันอีกต่อไป ณัชชานนท์ตัดสายไปทันที พอณัชชานนท์ตัดสาย โทรศัพท์ของกันกวีได้สักพัก ก็มีเสียงโทรศัพท์โทรขึ้นมาอีกครั้ง และครั้งนี้คนที่โทรเข้ามาก็คือพี่พงษ์ นัทครับ พี่ขอบคุณนัทมากที่ช่วยมาทำงานแทนพี่ เดี๋ยวพี่โอนค่าจ้างให้นัทนะครับ ขอบคุณครับพี่พงษ์ ส่งหมายเลขบัญชีให้พี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวนัทส่งไปให้ครับ แต่ความจริงพี่พงษ์ไม่ต้องจ่ายค่าจ้างให้นัทก็ได้ พี่พงษ์ช่วยนัทมาตั้งเยอะ ไม่ได้ครับ พี่เอาเปรียบนัทไม่ได้ แล้วอีกอย่างนัทมีภาระต้องใช้เงิน เดี๋ยวพี่โอนให้นะครับ ติ้ง ยอดเงินโอนเข้าสามหมื่นบาท ณัชชานนท์พอเห็นยอดเงินโอนเข้าบัญชี ทางข้อความเขาก็ถึงกับตกใจ เพราะจำนวนเงินมันมากเกินไปสำหรับการทำงานแค่สองวัน พี่พงษ์ทำไมพี่โอนเงินให้นัทเยอะขนาดนี้ครับ ไม่ใช่เงินของพี่ครับ เป็นเงินของคุณกัน อะไรนะครับ คุณกันเขาบอกว่าเป็นเงินพิเศษที่ให้นัทเพราะนัทเลือกร้านที่ทำให้คุณก้อยถูกใจมาก ครับ ถ้าอย่างนั้นผมฝากขอบคุณคุณกันด้วยนะครับ ได้ได้เดี๋ยวพี่บอกให้ แค่นี้ก่อนนะครับ ตอนนี้พี่กำลังเดินทางกลับกรุงเทพ ครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ ขอบคุณมากครับ เงินพิเศษหรอ เพราะว่าที่ภรรยาถูกใจร้านที่เขาเลือก ถึงกับโอนเงินมาให้ทันที คุณกันคงรักผู้หญิงคนนี้มากสินะ เขาคงเหมาะสมกัน ผู้หญิงคนนี้คงเป็นว่าที่สะใภ้ที่ถูกใจ คุณหญิงสราวดี แม่ของคุณกันซึ่งต่างกับเขา เขาไม่มีอะไรที่จะเทียบกับคุณกันได้เลย เขาควรจะเจียมตัว ดีแล้วที่เรื่องของเขากับคุณกันกลายเป็นแบบนี้ เขาจะได้ไม่เป็นตัวขัดขวางความเจริญของคุณกัน อย่างที่คุณหญิงแม่ของคุณกันชอบว่าให้เขาบ่อยๆ อย่างน้อยชีวิตนี้ ถึงเขาไม่มีคุณกัน แต่เขาก็ยังมีตัวแทนความรักของคุณกันอยู่ ณัชชานนท์ได้ลางานหนึ่งวัน เพื่อที่เขาจะได้ไปติดต่อสถานที่รับเลี้ยงเด็กก่อนวัยเรียนของน้องมีคุณ การที่เขาจะฝากป้าห้องข้างล่างเลี้ยงทุกวัน มันก็จะเป็นการรบกวนคุณป้ามากเกินไป ถึงแม้ณัชชานนท์จะจ่ายค่าตอบแทนให้ แต่ก็เป็นเพียงเงินจำนวนไม่มากสักเท่าไหร่ ป้าเขาก็ไม่อยากรับไว้ แต่ที่ช่วยเลี้ยงน้องมีคุณ เพราะสงสารณัชชานนท์นั่นเอง ณัชชานนท์เลยตัดสินใจ หาสถานรับเลี้ยงเด็กเพื่อฝากน้องมีคุณเข้าเรียนในช่วงจันทร์ถึงศุกร์ ส่วนวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ถ้าเขาไม่ได้รับงานพิเศษที่ไหน เขาก็จะเป็นคนเลี้ยงดูลูกเอง แต่ถ้าเกิดมีงานพิเศษก็จะต้องรบกวนป้าให้ช่วยดูมีคุณให้เหมือนเดิม ในที่สุดณัชชานนท์ก็หาสถานรับเลี้ยงเด็กก่อนวัยเรียนที่เหมาะสมกับน้องมีคุณได้ เขาจัดการชำระค่าใช้จ่ายทั้งหมด และเริ่มนำน้องมีคุณมาฝากสถานเลี้ยงเด็กในวันพรุ่งนี้ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นภารกิจในวันนี้ เขาเหลือบมองนาฬิกาที่อยู่ตรงหน้าจอโทรศัพท์มือถือ ตอนนี้ยังเป็นช่วงบ่าย พอมีเวลาให้เขาคิดว่า วันนี้จะพาน้องมีคุณไปเล่นของเล่นที่ห้างสรรพสินค้าใกล้ที่พัก เพราะโอกาสดีๆแบบนี้หาได้ยาก เมื่อมีโอกาสเขาก็อยากจะใช้เวลาให้มันคุ้มค่า เขาอุ้มลูกสาวตัวน้อยไปยังโซนของเล่นเด็ก เขาเลือกของเล่นที่เหมาะสมกับพัฒนาการของลูก เด็กหญิงมีคุณรู้สึกตื่นเต้น เธอได้เล่นของเล่นต่างๆอย่างมีความสุข เมื่อณัชชานนท์เห็นว่าเขาได้พาลูกสาวมาใช้เวลาในการเล่นของเล่นนานพอสมควรแล้ว เห็นทีจะต้องพาลูกกลับบ้านเสียแล้ว แต่ก่อนที่จะพากลับ เขาได้พาน้องมีคุณไปหาอะไรทานก่อน เพราะวันนี้รู้สึกว่าตัวเขาขี้เกียจมากๆ อยากจะทานข้าวนอกบ้านให้เรียบร้อย เผื่อไปถึงจะได้อาบน้ำพักผ่อนให้เต็มที่ ก่อนที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในวันพรุ่งนี้ ณัชชานนท์พาน้องมีคุณไปยังโซนอาหาร เขาเลือกอาหารที่น้องมีคุณจะทานได้ นั่นก็คือข้าวไข่เจียวหมู และตัวเขาเลือกจะทานข้าวขาหมู สองคนแม่ลูกทานอาหารด้วยกันอย่างมีความสุข ต่างฝ่ายต่างผลัดกันป้อนข้าวให้กัน ใช้เวลาไม่กี่นาที ข้าวในจานของทั้งคู่ก็หมดเกลี้ยงลง การมาเที่ยวห้างของสองคนแม่ลูกในวันนี้ พวกเขาไม่รู้เลยว่ามีใครบางคนกำลังแอบมองพวกเขาอยู่ คุณกันคะ ดูอะไรอยู่คะ อ๋อ เปล่าครับ ผมแค่เหมือนจะเห็นคนที่เคยรู้จัก ก้อยมองตามสายตาของกันกวี เธอก็เห็นผู้ชายร่างเล็กคนหนึ่งกับผู้หญิงตัวเล็กน่ารักน่ารักกำลังนั่งทานข้าวอยู่ ดูไปดูมาก้อยว่าเด็กหญิงคนนั้นหน้าคล้ายคุณกันเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะสีผิวที่ขาวจั๊วะเหมือนคุณกันเลยค่ะ เหลวไหล กันกวีเอ่ย จบบทที่เจ็ด บทที่แปด วันครอบครัว อาทิตย์นี้เป็นสัปดาห์แรกของการพาน้องมีคุณไปฝากยังสถานรับเลี้ยงเด็ก ไปวันแรกณัชชานนท์นึกว่าลูกสาวตัวน้อยจะร้องไห้โยเย แต่ที่ไหนได้ คนสวยของเขากลับเข้ากับเพื่อนๆวัยเดียวกันได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ความกังวลของณัชชานนท์หมดไป เขาจึงทำงานด้วยความสุขตลอดทั้งสัปดาห์ ณัชชานนท์มีงานประจำ คือพนักงานระดับปฏิบัติการของบริษัทแห่งหนึ่ง ที่จำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์จากพลาสติก เป็นบริษัทขนาดกลาง เงินเดือนก็มากกว่าที่กำหนดค่าจ้างในระดับปริญญาตรีเพียงเล็กน้อย แต่เขาพอใจแล้ว เพราะที่ทำงานใกล้ที่พัก และใกล้กับสถานรับเลี้ยงเด็กของน้องมีคุณด้วย เงินเดือนที่ได้หากเป็นค่าเช่าค่าอาหาร ค่าใช้จ่ายจิปาถะ ก็พออยู่ได้ไม่เดือดร้อน แต่ที่ณัชชานนท์ต้องทำงานพิเศษเพิ่ม เพราะเขาอยากเตรียมเงินเอาไว้เป็นค่าโรงเรียนอนุบาลให้กับลูกสาว ซึ่งเปิดเทอมหน้า น้องมีคุณต้องเข้าเตรียมอนุบาลแล้ว กริ๊งกริ๊งกริ๊ง มีเสียงโทรศัพท์เรียกเข้า ต้นสายคือพี่นายผู้จัดการผับที่ณัชชานนท์เคยไปทำงานพิเศษนั่นเอง ฮัลโหล สวัสดีครับน้องนัท สวัสดีครับคุณนาย นัท ช่วงนี้พี่ไม่เห็นนัทมาทำงานที่ผับเลย อ๋อ ช่วงที่ผ่านมานัทรับงานพิเศษ เป็นผู้ช่วยดูแลศิลปินที่กองถ่ายละครครับ เลยไม่ได้ไปทำงานพิเศษที่ผับ เป็นอย่างนี้สินะ เขาถึงไม่เห็นณัชชานนท์ไปทำงานที่ผับเลย แต่ก็ดีแล้ว ทำงานที่ผับเสี่ยงเกินไปสำหรับคนสวยๆอย่างณัชชานนท์ พี่จะโทรมาบอกกับนัทว่าพี่ไม่ได้ทำงานที่ผับแล้วนะ อ้าว ทำไมเหรอครับ พี่จะกลับไปช่วยงานของครอบครัว ไม่อยากทำตัวเหลวไหลไม่มั่นคงแบบนี้อีกแล้ว ผมเอาใจช่วยนะครับ คนทำงานเก่งแบบพี่ ทำงานที่ไหนก็ประสบความสำเร็จแน่นอน ผมมั่นใจ ขอบคุณมากครับ งั้นไม่มีอะไรแล้ว พี่ไม่รบกวนนัทแล้วนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณนาย คุณพัฒดนัย เป็นผู้จัดการผับที่ณัชชานนท์ไปทำงานพิเศษ ตลอดเวลาที่ผ่านมา พี่เขาจะเป็นคนช่วยเหลือและหางานพิเศษให้นัททำอยู่เสมอ ช่วงเทศกาลสำคัญต่างๆ ผับจะมีลูกค้าเข้ามาเที่ยวเป็นจำนวนมาก ผับมีความจำเป็นต้องการหาพนักงานแบบเร่งด่วน พี่นายก็จะคิดถึงเขาเป็นคนแรก เพราะงานพิเศษแบบนี้ทำงานแค่ไม่กี่ชั่วโมง แต่ค่าจ้างสูงมาก จากเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้เขาตัดสินใจเลิกไปทำงานพิเศษที่ผับแล้วจริงๆ เพราะยังเข็ดกับเรื่องที่โดนแขกลวนลาม ตอนนี้พี่นายยังมาลาออกอีก คงจะต้องหารายได้อื่นมาเสริมจากรายได้ประจำ เย็นวันนี้ณัชชานนท์ได้ทำอาหารด้วยเมนูง่ายๆ เอาไว้ให้ลูกสาว ซึ่งเมนูอาหารเย็นวันนี้ก็คือ ไข่ตุ๋นปูอัด ซึ่งเป็นเมนูโปรดของน้องมีคุณ ส่วนอาหารของเขาก็คือ ผัดผักรวมจานเล็ก ณัชชานนท์จัดแจงตั้งโต๊ะอาหารตัวเล็กที่กลางห้องหน้าทีวี เครื่องกลางเก่ากลางใหม่ ที่เป็นอภินันทนาการจากเจ้าของห้องเช่า ซึ่งตอนนี้น้องมีคุณกำลังดูการ์ตูนด้วยความสนุกสนาน น้องมีคุณมาทานข้าวก่อนนะคะ มัมมัมข้าวค่ะ พอน้องมีคุณได้ยินเสียงเรียกจากคุณแม่ เธอก็หันไปตามเสียงทันที และเธอก็เห็นอาหารจานโปรดของเธอ ไม่ต้องรอให้เรียกซ้ำเป็นครั้งที่สอง เด็กหญิงตัวน้อยรีบลุกจากหน้าจอทีวี มานั่งจุ้มปุ๊กอยู่ที่โต๊ะทานข้าวทันทีด้วยท่าทางเรียบร้อย สองคนแม่ลูกทานอาหารร่วมกันอย่างมีความสุข เหมือนเช่นทุกวัน มันเป็นแบบนี้ก็ดีแล้ว อยู่สองคนแม่ลูกก็พอ เมื่อทานอาหารเสร็จณัชชานนท์ก็เก็บถ้วยชามนำไปล้างทำความสะอาด ทำความสะอาดพื้นห้องอีกครั้ง ก่อนที่จะนั่งเล่นของเล่นเป็นเพื่อนลูก เพื่อรอเวลาเตรียมตัวเข้านอน ณัชจะฝึกลูกให้เป็นคนมีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตทุกอย่าง ต้องมีระเบียบแบบแผน เขาจะไม่ทำอะไรนอกเหนือจากที่ได้วางเอาไว้ ยกเว้นถ้าเกิดทำไม่ได้ตามที่กำหนด เขาก็จะอธิบายเหตุผลให้ลูกเข้าใจ ด้วยเหตุนี้น้องมีคุณจึงเป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่าย ใครเห็นก็รัก ไม่ดื้อไม่ซนจนเกินไป พงศกรนั่งอยู่ข้างๆกันกวี ในขณะที่กำลังเดินทางกลับจากการไปถ่ายแบบต่างจังหวัด รอบนี้เขาไม่ได้ขับรถมาเอง แต่กลับใช้คนขับรถตู้แทน เพราะมีสัมภาระในการเดินทางเยอะพอสมควร กันกวีสังเกตเห็นว่าพงศกรดูอะไรสักอย่างที่โทรศัพท์มือถือ ดูไปด้วยแล้วก็ยิ้มไปด้วย จึงเอ่ยถามขึ้น พี่พงษ์ดูอะไรอยู่เหรอครับ พี่ไม่ได้ดูอะไรครับคุณกัน แต่ผมเห็นพี่ดูโทรศัพท์แล้วก็ยิ้ม คือผมส่งรูปสถานที่ท่องเที่ยวแบบอควาเรียมไปให้คุณนัทครับ พรุ่งนี้วันหยุด ผมว่าจะชวนคุณนัทกับน้องมีคุณไปเที่ยวอควาเรียมครับ น้องมีคุณ ครับคุณกัน น้องมีคุณลูกสาวของคุณณัชชานนท์ หมายถึงณัชชานนท์มีภรรยาและมีลูกแล้ว กันกวีถาม คือผมจะอธิบายยังไงดีครับ เอาเป็นว่าคุณนัทเป็นผู้ชาย แต่เป็นผู้ชายที่มีความสามารถพิเศษที่สามารถท้องได้ครับ และน้องมีคุณก็คือลูกสาวของคุณณัชชานนท์ พงศกรสรุปสั้นพอเข้าใจ การที่ผู้ชายท้องได้ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไร เพียงแค่ผู้ชายที่สามารถท้องได้ มีจำนวนไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชายจำนวนทั้งหมด และณัชชานนท์ก็เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้น อืม เข้าใจแล้ว ผู้ชายที่สามารถท้องได้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรในยุคสมัยนี้ แต่ที่เขาแปลกใจก็เพราะว่าประชากรของผู้ชายที่ท้องได้มีจำนวนน้อยมาก และณัชชานนท์ก็เป็นหนึ่งในนั้น แล้วพี่ชวนเขากับลูกไปเที่ยวแบบนี้ สามีของเขาไม่ว่าอะไรหรอ นัทเขาไม่มีสามีครับคุณกัน พ่อของน้องมีคุณก็ไม่รู้ว่าคุณนัทท้อง และคุณนัทก็ไม่อยากให้เขามารับผิดชอบอะไร ท้องโดยไม่มีพ่อหรอ เขาประเมินณัชชานนท์ต่ำไปหน่อย พี่ไม่รังเกียจเรื่องที่เขามีลูก ผมไม่แม้แต่จะรังเกียจเลยครับ ผมชอบน้องเขาด้วยใจจริง แต่ดูเหมือนน้องเขายังไม่เปิดใจรับใคร ผมก็ต้องใช้ความพยายามให้มากกว่านี้ เพื่อที่จะพิชิตใจเขาให้ได้ ติงติงติง เสียงข้อความไลน์เด้งขึ้นมา ผู้ที่ส่งข้อความเข้ามาก็คือพี่พงษ์นั่นเอง ณัชชานนท์เปิดดูข้อความไลน์ก็เห็นพี่พงษ์ส่งรูปมาให้ เป็นรูปอควาเรียมหลายแห่ง มีทั้งที่ตั้งอยู่ที่กรุงเทพและต่างจังหวัด สวัสดีครับน้องนัท สวัสดีครับพี่พงษ์ พี่พงษ์ว่าจะชวนน้องนัทกับน้องมีคุณไปเที่ยวอควาเรียมครับ ครับ ไปไหมครับ พรุ่งนี้นัทไม่มีงานพิเศษที่ไหนใช่ไหม เออ นัท ขอโทษ พี่พงษ์ลืมถามว่าน้องนัทว่างพรุ่งนี้ไหม ว่างครับ แต่นัทไม่อยากรบกวน ทุกวันพี่ก็ทำงานเหนื่อยแล้ว ไม่เหนื่อยครับ ช่วงนี้ไม่เหนื่อยอะไรเลย เพราะคุณกันกวีเขาเอาเวลาส่วนใหญ่ไปดูแลว่าที่คู่หมั้น พี่ก็เลยค่อนข้างว่าง กันกวี ชื่อนี้ได้ฟังทีไรก็เจ็บลึกในใจทุกที คุณคงจะพบตัวจริงแล้วสินะ ขอให้มีความสุขนะครับคุณกัน นัทครับ นัททำไมเงียบไป เสียงข้อความไลน์เด้งมาทำให้เรียกสติกลับคืนมาอีกครั้ง ตกลงผมไปครับพี่ แต่เอาที่ใกล้ๆนะครับ เพราะถ้าไปที่ไกลๆนัทเป็นห่วงลูก ถ้าอย่างนั้นก็เลือกที่นี่นะ อยู่ในกรุงเทพ แล้วก็ตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้า พอเดินชมเสร็จก็มากินข้าวกันก่อนกลับบ้าน ดีไหมครับ ได้ครับพี่พงษ์ ถ้าอย่างนั้นพี่ไปรับน้องกับลูกตอนเก้าโมงเช้านะ ครับพี่พงษ์ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นัทจะส่งพิกัดที่อยู่ให้นะครับ สวัสดีครับ พรุ่งนี้เจอกัน มีคุณคะ เดี๋ยวเรารีบเข้านอนกันนะคะ พรุ่งนี้คุณลุงจะพาพวกเราไปเที่ยว มีคุณจะได้เห็นปลาตัวใหญ่ๆ แล้วก็ได้ทานขนมอร่อยๆด้วย ค่ะ เที่ยว ปลา ขนม น้องมีคุณชอบค่ะ สองแม่ลูกจึงพากันเข้านอนเร็วนิดนึง เพราะพรุ่งนี้ต้องเตรียมตัวกันไปเที่ยว เช้านี้ณัชชานนท์ตื่นเร็วกว่าปกตินิดหน่อย เพราะเขาต้องเตรียมอาหารไว้ให้ลูกทานก่อนเดินทาง และยังต้องเตรียมของใช้ประจำตัวของน้องมีคุณใส่กระเป๋าใบเล็กด้วย เมื่อเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เขาก็เรียกลูกสาวตื่นนอน ล้างหน้าแปรงฟัน ก่อนที่จะทานอาหารเช้า อาหารเช้าวันนี้ณัชชานนท์ทำข้าวต้มหมูแบบง่ายๆ ทานได้ทั้งแม่ทั้งลูก เขาไม่อยากให้ลูกทานอาหารที่ทำให้อิ่มท้องจนเกินไป เวลานั่งรถนานก็จะทำให้ไม่สบายท้อง เมื่อทานข้าวเรียบร้อย ผ่านไปสักครู่ จวนใกล้เวลาที่พี่พงษ์จะมารับแล้ว เขาจึงพาลูกสาวไปอาบน้ำแต่งตัว วันนี้น้องมีคุณแต่งกายด้วยชุดเสื้อแขนยาวสีแดง ด้านหน้าแต่งลายน้องแมว ตรงหัวไหล่แต่งระบาย กางเกงขายาว ผ้ายืดลายแมว สวมรองเท้าผ้าใบ น้องมีคุณสวมชุดนี้น่ารักมาก ผิวสีขาวตัดกับชุดสีแดงสด ใบหน้าอ้วนกลมปากจิ้มลิ้มสีแดงระเรื่อ ผมถักเปียทั้งสองข้าง ใครๆเห็นก็คงจะอดใจไม่ไหว ที่เห็นความน่ารักสดใสของน้อง ส่วนคุณแม่คนสวยก็แต่งตัวชุดน่ารักไม่แพ้ลูกสาว ณัชชานนท์สวมเสื้อข้างในตัวสีฟ้าแขนสั้น กางเกงยีนสี่ส่วนสีซีด คลุมด้วยเสื้อคลุมแขนยาวสีแดง รองเท้าผ้าใบสีขาว เข้าชุดกันทั้งแม่และลูก พงศกรขับรถมาตาม จี พี เอส ที่ณัชชานนท์ส่งมาให้ พอใกล้ถึงจุดนัดพบ เขาก็ได้โทรหาคนตัวเล็กอีกครั้ง ปรากฏว่าสองแม่ลูกได้มายืนรอเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนื่องจากห้องเช่าที่ณัชชานนท์เช่าอยู่ ต้องเข้าไปในซอยอีกที การที่จะให้พี่พงษ์ขับรถเข้าไปถึงข้างในคงเป็นการลำบาก เขากับลูกเดินออกมารอตรงข้างหน้าดีกว่า พอพงศกรมาถึงเขาถึงกับต้องตะลึงกับความน่ารักของสองแม่ลูกคู่นี้ เด็กหญิงมีคุณเขาเพิ่งเคยเห็นตัวจริงเป็นครั้งแรก เขาก็โดนเด็กหญิงตัวน้อยตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดูไปดูมาน้องมีคุณ ใบหน้าเหมือนใครสักคนที่เขาเคยรู้จักแน่ๆ ทำไมถึงคุ้นหน้าจัง แต่นึกไม่ออก โอ้โห ทีมสีแดงทั้งแม่ทั้งลูก ปล่อยให้พี่ใส่เสื้อสีขาวมาคนเดียว ชักน้อยใจแล้วนะ เราเป็นทีมเดียวกันหรือเปล่า พงศกรพูดกึ่งน้อยใจนิดๆ ผมไม่ได้ตั้งใจใส่เสื้อสีแดงครับ พอดีเห็นว่าเข้าชุดกับน้องมีคุณก็เลยเผลอหยิบเอามาใส่ พี่พงษ์พูดเล่นครับ ครับ ไปกันเถอะ ถ้าสายมากกว่านี้เดี๋ยวจะร้อน ไปค่ะน้องมีคุณ พงศกรอุ้มเด็กหญิงมีคุณไปที่รถ ส่วนณัชชานนท์ก็หิ้วกระเป๋าเป้ใบเล็กของน้องมีคุณตามไปด้วย มองไกลๆดูเหมือนครอบครัวสุขสันต์ หาเหยื่อได้รวดเร็วทันใจเหลือเกินนะณัชชานนท์ เสียงพูดของผู้ชายคนหนึ่งที่จอดรถอยู่ไม่ไกลจากรถของพงศกรเท่าไหร่นัก จบบทที่แปด กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ เพื่อที่จะไม่ต้องพลาดตอนต่อไป หรือเรื่องใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ